สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็นอนาคตความรัก Future Love Reading สำหรับธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีมิถุน ตุลกุม วันที่ยึดตามแบบตะวันตก เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิป การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง Facebook Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเช่นเดียวกันค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Energy โดยรวม Future Love สิ่งที่จะเกิดขึ้นกันหน่อยนะ Energy โดยรวม ว่าด้วยเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยค่อนข้างเยอะมาก สิ่งสำคัญจะต้องพูดคุยด้วยสตินะ Energy ของ Third Eye นะคะ คือการหยั่งรู้ การรู้ความจริง Energy คล้ายๆกับ Deception นะ ความจริงอะไรบางอย่างจะทำให้คุณเข้าอกเข้าใจในเรื่องราวความรักมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็จะนำพาคุณไปสู่ความสุขในภายหลังนั่นเองนะ Energy ของ Dream come true นะ ฝันที่เป็นจริงนะคะ หรือว่า The Lover นั่นเองนะ Energy นี้ขึ้นนั่นหมายความว่าบางท่านอาจจะได้เจอ Soulmate นะ บางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การที่จะต้อง พูดคุยทำความเข้าใจ แต่ Energy ออกมาบอกว่าให้คุณระมัดระวังเรื่องคำพูดนะ คิดก่อนพูดแล้วไม่จำเป็นต้องพูดในสิ่งที่คิดทุกครั้ง ถ้ามันจะทำให้เสียการใหญ่ต้องบอกว่าแบบนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากการสื่อสารนะ การสื่อสารที่ไม่ชัดเจนอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างจะสะดุดแล้วก็ล่าช้า สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจะมีการพูดคุย จะได้รับข่าวสารนะ อะไรบางอย่างในเรื่องราวของความรักเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณครั้งใหญ่ อาจจะมีเกณฑ์การย้ายที่ย้ายถิ่นฐานด้วยสำหรับบางท่านนะ หรือว่าเปลี่ยนสถานะหรือว่าอะไรก็ตามละเรื่องนี้คุณจะได้รับข่าวนะ คุณอาจจะได้พบเจอใครผ่านทางโซเชียลมีเดียด้วยสำหรับบางท่านนะ แล้วก็อาจจะได้รับข่าวจากคนที่คุณคิดถึงมากๆ อาจจะมีเกณฑ์การกลับมาพูดคุยกันนะคะ กับใครบางคนที่คุณรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยเจอแบบนี้ด้วยก็เป็นไปได้นะสำหรับบางท่าน จะมีความชัดเจนลงตัวในความสัมพันธ์ต่อเมื่อมีการสื่อสารมีการคอมมิวนิเคตที่ดีนะคะ เอาละค่ะ ขอทราบ energy หลัก ของ ธาตุลมค่ะ The Tower จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงชนิดที่เรียกว่าพลิกสถานการณ์จนคุณไม่ทันได้ตั้งตัว การเดินทางกระทันหัน การเปลี่ยนแปลงสถานะกระทันหัน การพบเจอใครบางคนรักครั้งใหม่นะ แบบกระทันหันสำหรับบางท่านด้วยเช่นเดียวกัน หรือว่าการติดต่อแบบเซอร์ไพรส์ช็อกสถานการณ์จากใครบางคนที่คุณไม่คาดฝัน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือข่าวดี แต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่คุณอยากที่จะให้เกิดขึ้น คุณรอคอยคำตอบจากใครบางคน คุณอาจจะได้รับเร็วกว่าเดิมก็ได้นะ ได้เจอคนที่ถูกใจเร็วกว่าเดิม พัฒนาความสัมพันธ์เร็วกว่าเดิม ใครคนนั้นของคุณอาจจะช็อกคุณด้วยการเปลี่ยนสถานะเร็ว การขอมั่นหมายแต่งงานเร็วขึ้น เปลี่ยนแปลงการย้ายถิ่นฐานค่อนข้างที่รวดเร็ว ทุกอย่างคือเรียกได้ว่ารวดเร็วกระทันหันแบบไม่คาดคิดแต่ประมาณนี้นะ แต่มันเป็นไปทิศทางที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น คุณอาจจะมีใครบางคนเป็นชาวธาตุไฟอยู่ในชีวิตของคุณด้วยในเวลานี้ อะไรก็ตามที่คุณเคยขอไว้ คุณคิดว่ามันอาจจะอีกนานแน่ๆเลย แต่มันเร็วเกินกว่าที่คุณคิดไว้นะคะ เรียกได้ว่าทำให้คุณรู้สึกว่า ว้าว ไม่น่าเชื่อว่าจะเร็วขนาดนี้อะไรประมาณนี้ ในทุกๆคำตอบในทุกสิ่งที่คุณต้องการเลยค่ะ ขอทราบ Future Love ธาตุลมค่ะ ว้าว <laughs> ธาตุลม ว้าว ธาตุลมคุณรอคอยการติดต่อกลับมาของใครบางคนสำหรับบางท่าน หรือใครบางท่านรอคอยคนที่ใช่ คุณก็อาจจะได้เจอคนที่ใช่ แต่ใครคนนั้นน่ะอาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยเหมือนเคยเจอหรือว่ารู้สึกดีกันมาก่อนด้วยก็เป็นไปได้ ใครบางคนที่คุณรอคอยอยู่ในเวลานี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะติดต่อกลับมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวคุณคิดถึงใครบางคนและใครบางคนก็คิดถึงคุณมากเช่นเดียวกัน อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนและธาตุไฟด้วยก็เป็นไปได้ นะคะ ใครบางคนรู้สึกผิดกับคุณค่ะ Five of Cups someone from your past นี่แหละ ใครบางคนที่ห่างกันไปไม่ได้ติดต่อแล้วในเวลาเนี้ยเขารู้สึกผิดกับคุณคิดถึงคุณนะมีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อกลับมาเพื่อขอโทษแบบไม่ทันได้ตั้งตัวอยู่ก็เท็กซ์ข้อความมาเลยว่าขอโทษนะ ปรับความเข้าใจไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นประมาณนี้ แต่ทีนี้ energy ของคุณออกมาบอกว่าคุณมีความลังเลใจเกิดขึ้นกับจากการที่ใครบางคนติดต่อสื่อสารกลับมา เพราะคุณรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมั่นใจ ยังไม่ค่อยแน่ใจ คุณอาจจะแค่ทักทายพูดคุยแต่ energy ออกมาบอกว่าคุณอาจจะไม่รับโอกาสในการสานสัมพันธ์นั้นกับใครบางคนที่จะเข้ามา เพราะ Energy The Fool และ King of Pentacles และ Queen อยู่ตรงนี้มีความเป็นไปได้ว่าบางท่านอาจจะ move on นะคะ เริ่มต้นใหม่ แล้วก็อาจจะได้เจอกับ soulmate ของคุณด้วย บางท่านได้พบเจอ soulmate ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะ Energy Soulmate ขึ้นสูงมาก ๆ ทีเดียวค่ะ ได้พบเจอหรือว่าในเวลานี้ได้เจอกันแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทาง อาจจะได้เจอกันเร็วขึ้นก็ได้ ใครจะไปรู้อาจจะได้รับข่าวดีเร็วขึ้น บางท่านบางคู่ก็อาจจะถูกขอหมั้นขอแต่งงานเร็วขึ้น หรือพูดถึงเรื่องอนาคตเรื่องสร้างบ้าน เรื่องอะไรต่างๆ เกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยเร็วขึ้น โดยที่คุณไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเร็วขนาดนั้น มีการ offer love ค่ะ จากคู่ของคุณด้วยสำหรับบางท่านเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่ามีความสุขที่สุดในเรื่องราวของความรักนะ ใครบางคนที่ความรักคลุมเครืออยู่ในเวลานี้ความรักของคุณจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น เขาจะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนและลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะ Energy King และ Queen นะคะ Energy ของ Soulmate ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณอยู่ในช่วงของการจะต้องพยายามดูแลความสัมพันธ์ไปพร้อมๆกันกับเรื่องส่วนตัวของคุณด้วยสำหรับบางท่านนะ Energy ของ Juggling บางท่าน ถ้าคนโสดอาจจะมีคนคุยเข้ามามากกว่า1คน คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการค่อยๆเลือกดูกันสักระยะหนึ่ง มีเกณฑ์การได้ออกเดทการเดินทางไกล คุณอาจจะดีลกับใครบางคนที่อยู่แดนไกล หรือว่าอยู่ห่างกันด้วยสำหรับบางท่าน มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ย้ายถิ่นฐานค่อนข้างสูงนะ มีเกณฑ์ก้าวไปข้างหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์ มันอาจจะทำให้คุณเครียดก็ได้นะ เครียดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัดสินใจไม่ถูก ถ้าเครียดยังตัดสินใจไม่ถูก อย่าเพิ่งพูดในสิ่งที่คิด หาข้อมูลก่อน หาคนคอยคำปรึกษาที่อยากมาบอกว่าต้องระมัดระวังคำพูดเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่เห็นด้วยอะไรบางอย่าง อย่าเพิ่งรีบพูดหรือว่าอย่าเพิ่งใส่ความรู้สึกที่มันค่อนข้างที่จะ เป็นในเชิงที่อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ยินแล้วจะรู้สึกไม่ดีนะคะ มันจะเกิดอารมณ์หรือว่าปะทะคารมที่ Energy ออกมาบอกว่าให้ค่อยๆคิดก่อน หาคนคอยคำปรึกษาก่อน ความสัมพันธ์มีเกณฑ์พัฒนาเป็นไปทิศทางที่ดีมากๆ คือมีเกณฑ์การก้าวไปข้างหน้า พบรักครั้งใหม่ที่ดีด้วยนะคู่ไหนในเรื่องสถานะที่ไม่ชัดเจนผู้อ่านมองดูว่าคุณจะเกิดการลังเลใจคุณรอคอยมานานละคุณเหนื่อยมีความเป็นไปได้ว่าคุณตัดสินใจ move on จากคนที่ไม่ชัดเจนแล้วคุณก็มีเกณฑ์ได้พบเจอ soulmate ของคุณที่แท้จริงแบบไม่ทันได้ตั้งตัวคือก้าวออกมาปุ๊บก็อาจจะเจอ soulmate ปั๊บเลยอย่างนี้ด้วยก็เป็นไปได้ เอาละ Romance Angel อยากจะบอกอะไร Romance Angel อยากจะบอกอะไรคุณ Soulmate ขึ้นอีกครั้งแล้วนะกรี๊ดได้เลยล่ะนะใครบางคนได้เจอ soulmate บางท่านก็อาจจะมี soulmate อยู่แล้วด้วยก็เป็นไปได้นะ ถึงเวลาเรียนรู้ดูใจสานสัมพันธ์ใครบางคนมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่รักครั้งใหม่ใครคนนั้นของคุณเป็น soulmate แต่ถ้าใครบางคนกลับเข้ามาขอโทษหรือขอโอกาสนะอย่าลืมสังเกตด้วยดีนะ pay attention to the red flag ใส่ใจหน่อยสัญญาณเตือนมีออกมาบอกคุณอยู่ว่ากลับมาแล้วมันจะเป็นในทิศทางที่ดีไหมหรือว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเหมือนเดิมตัวคุณเองเท่านั้นที่รู้ถ้าคุณตัดสินใจนะคะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะเอจี้ออกมาบอกว่าคุณอาจจะตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะ attraction คุณอาจจะดึงดูดใครบางคนเป็นคนที่ใช่เป็น soulmate ของคุณเข้ามาในชีวิตเร็วๆนี้ด้วยก็เป็นไปได้ ข้อความจาก Universe มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง ขอข้อความจาก Universe ค่ะ เอาละ สิ่งที่ Universe อยากจะบอกก็คือสิ่งที่คุณควรจะใส่ใจคือณปัจจุบันนี้เวลานี้โฟกัสณจุดนี้ที่คุณยืนอยู่ เป็นธรรมชาติเป็นตัวตนของคุณคืออันดับแรกที่คุณจะต้องทำ ใส่ใจตัวตนความรู้สึกของคุณไม่ต้องไปสนใจใครอื่นไม่ต้องตั้งคำถามให้ใครตั้งคำถามที่ดีให้กับตัวคุณเองเช่นวันนี้จะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างล่ะและโฟกัสไปยังจุดนั้นและคุณจะได้สิ่งเหล่านั้นที่คุณต้องการนั่นเอง ยอดเยี่ยมไปเลยนะ Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างในครั้งนี้ค่ะ ว้าว ขอให้ energy ขึ้นอีกแล้วว่าขอให้คุณอยู่กับปัจจุบัน บางท่านอาจจะ overthinking หมายถึงคิดมากหน่อยนะช่วงเวลานี้ใช่ไหมคะ Let's Music Live ขออีกหนึ่งใบค่ะ Angel Energy ออกมายืนยันอีกครั้งว่าขอให้คุณยืนหยัดความเป็นตัวคุณให้มากเยอะๆ แล้วก็สิ่งที่คุณภาวนาสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณขอ ไม่ใช่สิ่งที่ล่วงไปแล้ว หรือสิ่งที่ยังไม่เกิด ขอในณปัจจุบันในสิ่งที่คุณต้องการอยากให้มันเกิด เช่น ขอให้วันนี้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น รู้สึกดีได้ในทุกวันนะคะ แล้วก็ขอพบเจอพบปะกัลยาณมิตรที่ดีทำให้ใจคุณสบายขึ้น หรือขอให้คุณพร้อมสำหรับโซเมทที่กำลังจะก้าวเข้ามานะคะ เตรียมความพร้อมไว้ก่อนเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ให้เวลากับตัวเองในการที่จะมีความสุขสนุกสนานบ้างนะคะ Let music light you up and fill your heart with joy ตัวคุณเองเท่านั้นรับผิดชอบความรู้สึกคุณ 100% เต็มเลยนะคะ You are what you eat, you are what you think อยากให้สุขภาพดีก็ทานดีๆ อยากให้สุขภาพจิตดี คิดถึงแต่เรื่องราวดี แล้วก็ข่าวสารบางอย่างที่มันเป็นเชิงที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจก็ไม่จำเป็นต้องรับเยอะก็ได้ เลี่ยงๆบ้าง ฟังเรื่องราวดีๆ ความสำเร็จในทุกๆเรื่องของแต่ละคนบ้างก็ดีนะ หรือว่าดูในเรื่องของท่องเที่ยวบ้างก็ได้ ทำให้ใจสบายขึ้นมานะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะคะสำหรับธาตุลม สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วค่ะ การเปลี่ยนแปลงกระทันหันเตรียมตัวให้พร้อม แต่อย่าลืมนะ อย่าตามใจใครมากไปจะทำให้เหนื่อย ยืนหยัดความเป็นตัวคุณเองเข้าไว้นะคะ และคนที่ใช่เขาจะยอมนะคะ ปรับปรุงตัว คุณทั้งคู่จะปรับตัวให้มันเข้ากัน คนเป็นโซเมตมันคือการลงตัวในเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์นะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ